สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสอนเต้นเพลง Beautiful Girl นะคะ ที่กำลัง Hit ใน TikTok นะ ท่าแรกเลยนะคะ ให้เราเอามือทั้งสองข้างเนี่ยขึ้นมาลูบที่อกแล้วก็ลูบลงนะคะ ในส่วนของขาเนี่ยก้าวขาซ้ายก่อนก้าวออกแล้วก็เอามาชิด ขาขวาก็เหมือนกันขาออกแล้วก็มาชิดนะคะ เดี๋ยวทำมือไปพร้อมกับขากันเลยนะคะ ทุกคนนะ พร้อม 1 2 3 4 ต่อท่านะคะ ท่าที่ 5 เนี่ย เราจะก้าวขาเหมือนเดิมนะคะ เซตขาอย่างเหมือนเดิม แต่ว่ามือจะเป็นแบบเหน็บหู เหน็บหูสวยๆนะคะ ทุกคนนะ จริตจะก้านนิดนึงอ่ะ พร้อมนะคะ 5 6 7 8 ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ 1 2 3 1 2 3 4 ต่อ 5 6 7 8 ท่าต่อไปเลยนะคะ ในส่วนของขาเนี่ยเราจะก้าวแล้วก็กางขาออกแบบนี้นั่นเองนะคะ ทุกคน มือจะเป็นมือขวาก่อนนะคะ แล้วก็ออกอย่างนี้นะคะ 1 2 แบบนี้ ตามด้วย 3 4 ต่อด้วยท่าที่ 5 6 7 8 นะคะ ให้เราเอามือขวามาไว้บริเวณปากนะคะ ทุกคนนะ แบบนี้นะ เนี่ย แล้วก็ควงสะโพกไปฝั่งขวาก่อนนะคะ เป็น 5 6 7 8 นั่นเองค่ะ ทวนเซตนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ไม่ยากนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ทีนี้ทวนเซตที่ 1 มาหาเซตที่ 2 นะคะ พร้อมนะคะ 1 2 3 4 ต่อ 5 6 7 8 ต่อ 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อท่าเลยนะคะ ท่าต่อไปเนี่ย ให้เรามือทั้งสองข้างเข้ามาอย่างเงี้ย พร้อมกับเดินขาขวาไป แล้วก็ควงสะโพกลงไปแบบนี้นะคะ ทุกคน ก็จะเป็นจังหวะ 1 2 ตามด้วยจังหวะที่ 3 ก็ไปอีก 3 แต่จังหวะที่ 4 เนี่ย เราจะหันมาพร้อมกับมือค้ำเอวไว้แบบนี้ค่ะ เป็นจังหวะที่ 4 แล้วก็ 5 6 7 8 แบบนี้นั่นเองค่ะ ทวนเส้นนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ ทุกคน ไม่ยากนะคะ 1 2 3 4 ต่อ 5 6 7 8 ทีนี้ทวนเซตที่ 1 2 และ 3 มาพร้อมกันเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อ 1 2 3 4 ต่อ 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ท่าต่อไปนะคะ ก้าวขาขวา เอามือขวาขึ้นมาอย่างนี้ ปึ๊บ 1 แล้วก็ยื่นออกมาเป็น 2 ตามด้วย 3 ยื่นออกมา 4 ต่อด้วยท่าที่ 5 นะคะ ให้เอามือของเราเนี่ยค่ะ ทำเป็นเหมือนกงจักรอะค่ะทุกคน มือขวาทับมือซ้ายนี้นะ แล้วก็หมุน ค่อยๆหมุนมาอย่างนี้ค่ะ แต่หมุนข้างบนนะคะ 5 6 ตามด้วยมือขวาเอาไปหมุนมือซ้ายแบ เดินมา 7 8 นั่นเองค่ะทุกคน ทวนเส้นนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ 1 2 3 4 ต่อด้วย 5 6 7 8 ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทวนทุกเซตเลยนะคะ ทั้ง 4 เซตเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 สำหรับคลิปเต้นเพลงนี้ก็อยู่ด้านล่างนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ